สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ช่างหนึ่งอยู่ในงาน OTOP ทั่วไทยครับ หน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน จนถึงที่ หก กรกฎาคม หกเจ็ด ครับ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มนะครับนะยังมาเที่ยวกันได้ครับ งาน OTOP มาพบกันของกินของชอบมากมายนะครับ ในบรรยากาศห้องแอร์เย็นสบาย มาเที่ยวกันได้ครับ ยังมีเวลานะครับ จนถึงวันที่ หก เลยนะ หก กรกฎาคมครับผม มาดูหาของกินกันดี กินอะไรกันดีเนาะเออ นี่อันนี้ก็น่ากินครับ เออ โอ้โหเราเจอของถูกใจแล้ว ไม้ละ หกสิบ ครับ สองอัน หนึ่งร้อย สองเส้น หนึ่งร้อยเนาะ จากเยาวราชเลยนะ ขายดิบขายดีครับผม อืม ไปหาอะไรกินกันต่อดี ของกินเล่นจริงๆมีนะ โอ้โห ขาหมูเยอรมัน สองร้อยแปดสิบ บาท อืม มีนักร้องด้วยนะ เสียงดีมากนะครับ สวยด้วย โอ้ ปลาสลิดปลา อื้อหือ น่ากินครับ อา เราเจอของกินอีกแล้ว หนึ่งแก้วครับผม ชา ร้านนี้ของเขาอร่อยนะ หอมชามากๆครับ ไม่หวานมากครับ หนึ่งแก้ว สามสิบ บาท ในงานครับผม เดินเที่ยวกันต่อ ของ OTOP มากมายเลยครับ สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ อุดหนุนกันได้นะครับ อืม จิวเวลรี่ก็มี บรรยากาศสุราษฎร์ธานีค่ำนี้นะครับ ก็ช่างหนึ่งก็พามาชมงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับ มาเที่ยวกันได้ครับ ตั้งแต่ สิบ โมงเช้านะ จนถึง สามทุ่มนะครับ จนถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม บรรยากาศก็คนใช้ได้อยู่นะ เออ ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาเที่ยวกันนะครับ งาน OTOP หน้าศาลากลาง